iSingle Form กรมโรงงาน ระบบยื่นคำขออนุญาตนำเข้าวัตถุอันตรายแบบอิเล็กทรอนิกส์ คือระบบที่ใช้สำหรับขออนุญาตนำเข้าสารเคมีอันตราย หรือวัตถุอันตรายที่อยู่ในความดูแลของกรมโรงงานอุตสาหกรรม ผ่านช่องทาง National Single Window โดยไม่ต้องยื่นคำขอซ้ำซ้อนกับหลายหน่วยงาน iSingle Form ใช้ทำอะไรบ้าง ยื่นคำขอนำเข้าวัตถุอันตรายประเภทที่ สอง และ สาม ขออนุญาตแบบรายครั้ง หรือรายปี แนบเอกสารต่างๆ เช่น ใบรายการสินค้า ใบขนส่ง รายละเอียดสารเคมี ติดตามผลการพิจารณาแบบออนไลน์ ใช้ร่วมกับหน่วยงานอื่น ผ่านระบบ เอ็น เอช ดับเบิลยู ข้อดีของระบบ iSingle Form กรมโรงงาน ตรวจสอบสถานะคำร้องได้ตลอดเวลา ลดขั้นตอน ลดเวลา ตรวจสอบย้อนหลังได้ สอดคล้องกับแนวคิดรัฐบาลดิจิทัล ผู้ประกอบการได้ประโยชน์อะไรบ้าง ทราบศักยภาพการผลิตของโรงงานในแต่ละด้าน นำข้อมูลไปใช้วางแผน การดำเนินธุรกิจเบื้องต้นได้ดี เช่น ดัชนีอุตสาหกรรม สถิติอุตสาหกรรม ประวัติการจัดการสิ่งปฏิกูล หรือวัสดุที่ไม่ใช่แล้วของโรงงาน เข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆของกระทรวง เช่น รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาธุรกิจเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อ สี่ ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง สมัครสมาชิก iIndustry ผ่าน ดับเบิลยู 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 สอง ตรวจสอบและยืนยันกิจการเพื่อรายงานข้อมูล สาม เลือกบริการ Digital Survey สี่ เข้าใช้งาน iSingle Form
One more link. Care about our planet.